You must be quite the busy man, Captain. Before long, we'll all be off to the races.
โอ้โห อือหือ แบบสุดจัดอะ เหลือจะเชื่อ สวัสดีครับทุกคนคุณอยู่กับผม BADZNEW หวังว่าทุกคนจะสบายดีกันนะครับ จาก intro ทุกคนคงจะรู้กันอยู่แล้วล่ะว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงเกมอะไร ถ้าใครยังไม่รู้ผมขอแนะนำให้รู้จักกับ Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii และนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ก่อนจะซื้อเกมเกมนี้กัน พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ตัวละคร ภาคนี้นะครับ เราจะได้รับบทเป็นตัวละครที่โคตรมีเสน่ห์ตัวหนึ่งเลยของซีรีส์ยากุซ่า นั่นก็คือโกโรมาจิมะนั่นเองนะครับ เนื้อเรื่องจะเกิดขึ้นหลังจากภาค Like a Dragon Infinite Wealth มาจิมะจะได้ลอยตามน้ำแล้วก็มาเกยตื้นที่ฮาวาย โดยได้เด็กที่ชื่อว่าโนอาลิชช่วยเอาไว้นะครับ พอฟื้นขึ้นมาเนี่ยพระเอกของเราก็จำอะไรไม่ได้เลย เอาง่ายๆ ความจำเสื่อมแบบจริงจังเลยอะต่อมาระหว่างที่พักฟื้นตัวยังไม่ทันจะรู้สี่รู้แปดเนี่ยมาจิมะก็ได้เข้าไปพัวพันกับอดีตแก๊งยากุซ่า แล้วก็โจรสลัดฮาวาย พระเอกของเราจึงตัดสินใจครับ ที่จะรวบรวมลูกเรือ และตั้งตัวเองเป็นกัปตันโจรสลัดคนใหม่ เนื้อเรื่องโคตรกาวเลย แต่ก็นะ นี่มันคือเกมยากุซ่าทุกคน ระบบ combat กลับคืนสู่รากเหง้า Beat 'em Up อีกครั้งหลังจากไป turn-based มาสักพักใหญ่ๆกันนะ สไตล์การต่อสู้ของมาจิมะจะแบ่งออกเป็น สอง สไตล์หนึ่งคือ Mad Dog การต่อสู้ดั้งเดิมของมาจิมะที่ถูกปรับปรุงมาให้ดุดันรวดเร็วและเท่กว่าเดิมมาก เสียงสูงเลยนะครับทุกคน เน้นหนักไปที่ความไว มีความสามารถ dodge หลบได้ หลบได้แม้กระทั่งกระสุนปืนน่ะ คิดดูดิ ตามมาด้วยความสามารถในการชาร์จการโจมตีเพื่อปิด job ปิดท้ายด้วย ulti ครับ มาจิมะจะแยกร่างออกมากระทืบศัตรูได้แม่งกูนึกว่าวูคองอย่างปั่นเลยอะทุกคน สไตล์การต่อสู้ต่อไปเรียกว่า Sea Dog สไตล์โจรสลัดอย่างแท้ true เน้น เอ โอ อี เป็นหลักเข้าสู่โหมดโจรสลัดอย่างเต็มตัว ไม่ว่าจะเป็นปืนพก โซ่ ตะขอเกี่ยวมาครบ แล้วสิ่งที่โคตรเจ๋งแบบเจ๋งแบบสัสๆของสไตล์นี้เลยนะครับ ผมชอบมากๆเลยนั่นก็คือ ulti summon ครับ ใช่เพื่อนๆฟังไม่ผิด ไม่ว่าจะเป็นเจ้าฉลามเทพแห่งท้องทะเลมืด เจ้าแห่งมหาสมุทรแห่งความลึกแมงกะพรุนไฟฟ้า เทพแห่งผืนดินวานอนซาดิสและเทพแห่งท้องฟ้านกแก้วกระพือ โคตรเจ๋งเลยครับ แล้วมันจะมีแบบ emotion แบบต่างๆ แบบ act ต่างๆ แบบเป่าแซกโซโฟนเรียกเทพพวกนี้ออกมาหรือเล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตามที่ผมเห็นใน trailer นะ ซึ่งมันออกมาดูดีมากๆครับ เพื่อนๆน่ะสามารถสวิตช์ไปมาได้นะ ระหว่าง Mad Dog แล้วก็ Sea Dog ระหว่างการต่อสู้เลย อันนี้ก็คือ สอง สไตล์นี้จะทำให้การต่อสู้ของเพื่อนๆน่ะจะเต็มไปด้วยสีสัน จินตนาการที่เอ่อล้นและมันสัสๆอย่างแน่นอน นี่แหละคือ Skull and Bones ตัวจริง main หลักของเกมเลยก็คือ Ship Combat นะครับ สามารถอัปเกรดเรือของเราได้ดังใจ ท่องไปในทะเลกับเรือคู่ใจของเราในแบบของเราไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ ปืนกล ปืนน้ำแข็ง ปืนเลเซอร์ ภาคนี้พร้อมเติมเต็มจินตนาการของเพื่อนๆอย่างสุดโต่งเลยครับ เราจะแต่งเรือของเราไม่ใช่แค่ความสามารถนะ แต่เพื่อความเท่ด้วย การบังคับตัวเรือจะออกไปทาง arcade มากกว่า realistic ครับ เอาง่ายๆเลยนะ ก็คือเรือเราอ่ะมันสามารถ drift ได้อ่ะโคตรเจ๋ง คือแบบพุ่งไปด้วยความเร็วแล้วก็ drift หันเรือกลับอย่างเงี้ย มันแบบเจ๋งมากๆเลยนะครับ การสำรวจทางเรือก็ทำได้ดี มีสมบัติรอให้เราค้นพบอีกมากมาย การต่อสู้ทางเรือก็ง่ายๆเลยคือ เรือของเราอ่ะจะมีปืนใหญ่ขนาดซ้ายขวา พอเรายิงขวาเสร็จก็บังคับเรือเอากาบซ้ายเข้ายิงต่อ หรือจะยิงจากด้านหน้าก็ได้ หรือแม้กระทั่งขึ้นเสากระโดง และยิงปืนกระหน่ำใส่ศัตรูด้วยตัวเองยังทำได้เลยครับ มุมมองการบังคับเรือเราก็เลือกได้หลากหลายไม่จำเจ จะแบบเป็นมุมมองที่อยู่หลังพวงมาลัยของเรือก็ได้นะครับ ไม่รู้ว่าเรียกพวงมาลัยหรือเปล่านะ กูพวงมาลัยไว้ก่อนแล้วกัน หรือจะเป็นแบบเห็นเรือทั้งลำก็ได้นะครับ มันสามารถทำได้หลายมุมมองมากๆ เปลี่ยนได้หลายมุมมองจริงๆ เรามาพูดกันถึงเรื่องสุดท้ายของเรือกันนั่นก็คือการบอร์ดเรือทุกคน ก็คือเราสามารถที่จะเทียบเรือแล้วก็ขึ้นไปนัวกันบนเรือได้เลย ตะลุมบอลกับฝั่งศัตรูแบบสุดกำลังฆ่ากัปตันเรือศัตรูให้ได้แล้วทุกอย่างก็จะเป็นของคุณ และสิ่งนี้มันทำให้ผมนึกถึง Assassin's Creed Black Flag อะครับ ซึ่งมันควรจะเป็นระบบที่ Skull and Bones ควรจะมีแต่แม่งไม่มีไง แต่ว่าเกมนี้จะทำให้ฝันของทุกคนเป็นจริงแล้วครับ การผูกสัมพันธ์กับลูกเรือ และเกณฑ์คนมาเป็นลูกเรือของเรา อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งระบบนะครับ ผมต้องย้ำเลยนะว่าเกมโจรสลัดที่ดีอ่ะควรจะมีเว้ย ไม่ใช่ว่าแต่งได้แต่เรือ แต่ว่าเสือกแต่งแบบลูกเรือหรือว่าปรับแต่งลูกเรือไม่ได้ Skull and Bones มึงต้องดูเกมนี้เลยนะ บอกเลย มีกัปตันเนี่ยมันก็ต้องมีลูกเรือ เราจะสามารถเจอกับพวกเขาได้ตามสถานที่ต่างๆบนเกาะในเมือง แต่ละคนก็จะมี skill ความสามารถต่างกันครับ เราสามารถเพิ่มความสามารถต่างๆของลูกเรือได้โดยการผูกสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นการกินเลี้ยง เฉลิมฉลองชัยชนะ ศึกสงคราม หรืออื่นๆ ลูกเรือแต่ละคนของเราก็ต้องจัดดีๆว่าเขาควรจะทำอะไรครับ ความสามารถเหมาะกับแบบทางไหน เช่น คนนี้มีความสามารถในการควบคุมปืนใหญ่ได้แม่นยำ หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ควรจะเอาไว้ที่ส่วนของการบังคับปืนใหญ่ หรือเอาไว้ขึ้นเรือศัตรูแล้วต่อสู้กันแบบกลุ่มลูกน้องแต่ละคนนี่คือต้องบอกเลยนะครับว่ามัน unique มากๆ ผมเห็นกระทั่งแพะใส่สูท ไก่ใส่สูทถือบาซูก้า แล้วก็นินจา นักบินอวกาศ ผมโคตรชอบอ่ะ คือมันแปลกนะ แต่ว่ามันแปลกแบบดูดีจริงๆครับ มันดูแบบจินตนาการมันสุดอ่ะ มินิเกม ถือว่าเป็นของคู่กันเลยนะครับกับซีรีส์นี้ขาดไม่ได้จริงๆ ซึ่งภาคนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนมาครบผมบอกเลยเซกาขนมาหมดแม้กระทั่ง Virtua Fighter คีบตุ๊กตา Casey Delivery Dragon Cart และสุดท้ายคาราโอเกะ แต่เท่าที่แกะจากตัวอย่างบางเกาะหรือบาง location ก็จะมีมินิเกมของตัวเองด้วย อันนี้ต้องไปรอดูกันวันเกมออกอีกทีครับว่าจะมีเยอะแค่ไหน สายแฟชั่น เรื่องสำคัญเลยนะครับ ซึ่งภาคนี้ทำให้เราไม่ผิดหวังเหมือนกันจริงๆ มีให้เลือกเยอะมาก จะแบ่งออกเป็นสองเซต เซตมาจิมะสำรวจโลกปกติ กับมาจิมะในแบบโจรสลัดครับ แล้วก็เพื่อนเหมียวตัวน้อยของเราก็ยังสามารถแต่งตัวให้นอนได้ด้วย ว่าแต่น้องเป็นแมวใช่ไหม Location สถานที่ต่างๆที่มีให้เราสำรวจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกาะฮาวาย Rich Island มีให้เราสำรวจเยอะมากครับ แต่ที่เด่นและสะดุดตาผมที่สุดน่าจะเป็นเกาะที่ชื่อว่า Madlantis เป็นเหมือนลังโจรเลยครับ บริหารโดยโจรสลัดขั้นสูงและอาชญากรอีกมากมาย ที่นี่จะมีสิ่งที่เรียกว่า Pirate Colosseum อารมณ์จะเป็นเหมือนกับสนามประลองที่ให้เหล่าผู้ท้าชิงมาแข่งขันกันเพื่อเงินรางวัลหรือรางวัลอื่นๆ โหมดการแข่งขันเนี่ยก็จะมีหลายแบบครับ แล้วแต่เราจะเลือกเลย ดูแล้วอลังการงานสร้างมากๆ สู้เสร็จก็สามารถเดินหากิจกรรมแบบโจรๆทำได้ต่อที่นี่เลย พวกมินิเกมเนี่ยเพียบเลยครับที่เกาะนี้จะเป็นมินิเกมที่ไม่เหมือนกับเกาะอื่นๆนะ จะเป็นมินิเกมแบบโจรสลัดนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลย ต้องบอกเพื่อนๆตามตรงเลยนะครับว่าภาคนี้เรียกความสนใจจากผมได้เป็นอย่างมากเลยครับ ภาคของ Assassin Black Flag เนี่ยลอยมาเลย เกมมีความรั่วบ้าบอ แต่นี่มันเป็นเกมยากุซ่าผมก็เลยไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะครับ มันแปลกแต่ดูดีอย่างที่ผมได้พูดเอาไว้ ใช้เวลาพัฒนาไม่ถึง สอง ปี แต่ออกมาได้แบบโอ้โห โอ เอ็ม จี มากอะรอเล่นแทบไม่ไหวแล้วครับ combat ภาคนี้ดูดีมากๆ ผมไม่เคยเห็นยากุซ่าภาคไหนที่แบบระบบ combat มันดูแบบมันดู perfect เท่ากับภาคนี้แล้วอะสำหรับความคิดของผมนะครับเพื่อนๆ ผมคิดว่าภาคนี้ระบบ combat ดูดีมาก ใครที่ลังเลนะครับว่าจะโดนดีไหมกับเกมนี้ เจอกันวันเกมออกได้เลยครับ ยี่สิบเอ็ด กุมภาลองมาดูกันครับ ถ้าชอบก็จัดกันไป วันนี้ผม BADZNEW ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับทุกคน